ก็บ้าน POAR SPACE นะครับก็คือในความคิดหลักของผมก็คือมาจากสถานการณ์ปัจจุบันของ โลกเราเลยคือ เดี๋ยวนี้มีทั้งโควิดระบาดอะไรต่างๆ ซึ่งมันก็ไม่เหมาะสำหรับที่คนจะไปใช้ชีวิตนอกบ้าน แล้วเทรนด์ในอนาคตส่วนใหญ่จะเป็นลักษณะคนจะอยู่ในบ้านมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นทั้งเรื่องของการ work from home แต่มันก็มีความต้องการของคนบางอย่างที่แบบว่ามันย้อนแย้งกับสิ่งที่เราว่าต้องอยู่แต่ในบ้าน ทั้งบางคนก็ต้องการเหมือนสัมผัสกับธรรมชาติอะไรต่างๆ แบบนี้ครับ ซึ่งการจะอยู่ในบ้านบ้านส่วนใหญ่ในปัจจุบันคือจะถูกล้อมด้วยกรอบของ ผนังทำให้บางทีมันก็ความรู้สึกของคนมันอึดอัด นี้ด้วยโจทย์สิ่งนี้ ทำให้เป็น keyword สำคัญของการออกแบบบ้าน POAR SPACE ก็คือทำยังไง ก็ได้คือให้สองสิ่งนี้มารวมกันก็คือ บ้าน และ ธรรมชาติ ในส่วนชั้นหนึ่งก็จะประกอบไปด้วยพื้นที่ส่วนของที่นั่งเล่น และก็พื้นที่ของน้ำข้าว ตัวนี้จะเป็นพื้นที่อยู่ในพื้นที่เดียวกัน และก็ตรงผนังตัวนี้เราจะใช้เป็นบานเฟียม ซึ่ง จะสามารถเปิดโล่งได้ทั้งหมดเพื่อรับกับบรรยากาศภายนอก ในส่วนของชั้น 2 ก็จะแบ่งพื้นที่เป็น 2 ส่วน คือฝั่งหนึ่งจะเป็นห้องนอน master อีกฝั่งจะเป็นส่วนของห้องนอนลูก โดยภายในห้องนอน master นั้นก็จะประกอบไปด้วยห้องน้ำห้องนอน และห้องแต่งตัว walk-in closet ส่วนของห้องนอนลูกนั้นเราจะใช้เป็นห้องน้ำรวม แต่ในห้องน้ำรวมนี้เราจะดีไซน์ออกแบบพื้นที่ให้สามารถเข้าพร้อมกันได้ 2 คน คือเราแบ่งแยก ห้องสุขาและห้องอาบน้ำออกจากกัน และสิ่งที่สำคัญที่บ้าน POAR SPACE จะขาดไม่ได้เลยคือระบบ MT World บ้านอัจฉริยะที่ควบคุม ระบบด้วยปลายนิ้ว